สวัสดีครับวันนี้ผม ซีโฟร์ เมืองไทยนะครับวันนี้ผมมีเพชรอยู่ในตัว สิบหก เพชรนะครับวันนี้ผมจะสุ่มเพชรเว็บนี้เลย ยี่สิบสี่ Store นะครับก่อนอื่นผมจะเข้าสู่ระบบโดยการล็อกอินผ่านบัญชี Facebook ก่อนเลยนะครับพอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดไปแจ้งโอน True Money Wallet เลยนะครับเพื่อทำการโอนเงินเข้าบัญชีของเรานะครับเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอใช้สำหรับการโอนนะครับแล้วก็เอาเลขอ้างอิงที่ได้จากใบเสร็จมากรอกลงในเลขอ้างอิงเลยนะครับแล้วก็กดยืนยันการทำรายการได้เลยนะครับเงินก็จะเข้าภายในบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เลยก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเครดิตห้าสิบบาทผมเติมไปห้าสิบบาทเองเนาะวันนี้ผมจะมาสุ่มของรางวัลภายในเว็บกันเนาะมี
Okay.
lucky spin แล้วก็โยกสล็อตโยกสล็อตสองอันวันนี้ผมจะมาสุ่มโยกโยกสล็อตอันที่สามนะครับกดเข้าไปเลยโอเคนะครับตอนนี้ผมมีเครดิตอยู่ห้าสิบเครดิตนะครับผมจะสุ่มไปทั้งหมดห้าครั้งเลยเดี๋ยวมาเริ่มครั้งที่หนึ่งกันเลยครับไปครับมาไหมผมอยากได้เพชรอ่ะเอ้าแบบนี้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยได้เฉยเลยกาลีน่าพันห้าร้อยเชลอ๋อช่องเดียวก็ได้ของเฮ้ยแบบนี้ก็มีโอกาสสูงเลยดิครั้งละสิบเครดิตเองนะครับครั้งที่สองโหครั้งที่สองไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วครั้งที่สองเสียใจด้วยครั้งที่สามจะได้ไหมครั้งที่สามยังไงเฮ้ยพันห้าร้อยเชลอีกมาครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ผมสุ่มไปห้าครั้งเลยละกันวันนี้ผมเติมมาห้าสิบเครดิตโอ้ไม่ได้ละไหนลองครั้งที่ห้าดิอีกรอบนึงครั้งสุดท้ายครับครั้งสุดท้ายโอ้ไม่ได้ละผมพอแค่นี้เลยดีกว่าเพราะว่าเครดิตผมหมดละกดต่อไม่ได้จะกดต่อเฉยเลยนี่เลยครับเลขน่าจะเป็นบัตรกาลีน่านะครับทำการเติมเลยละกันตรงนี้นะครับเอาไปกรอกในหน้าเว็บเติมเกมของ Free Fire นะครับนี่เข้าไปแล้วเฮ้ยเข้าจริงนะเข้าจริงนะเว็บนี้เดี๋ยวเติมอีกรอบนึงครับปึ๊บโหได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโหเพชรในตัวผมมี เจ็ดพันสี่ร้อยสิบสอง เพชรเป็นไงโคตรคุ้มผมเติมไปแค่ห้าสิบเองโอเคครับสำหรับใครที่อยากสุ่มเพชรเว็บ ยี่สิบสี่ Store ก็กดลิงก์ด้านใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับซื้อสวัสดีครับวันนี้ผม ซีโฟร์ เมืองไทยครั้งนะครับวันนี้ผมก็แต่งตัวเป็นแบบสายฟรีเลยเป็นไงแล้วก็หัวเป็นของตู้โกรอยัลด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่แรงแกนอยู่นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นเสียงอะไรกันละไงคนจะได้จำชื่อไม่ได้ไงส่วนท่าทางก็ประมาณนี้เลยละกันเพราะว่าจะต้องเอาแบบท่าแบบเติมๆไปได้ไงสอง หนึ่ง สองแต่ไม่ได้เอาท่านั้นไปด้วยนะครับ เอ เค มังกรโอเคว่าเอาหัวใจไปได้ไงเผื่อได้ให้สาวๆอะไรเงี้ยโอเคยังไงถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง ซีโฟร์ เมืองไทยกันด้วยนะครับไปเลยมาห้องแรก
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything.
เฮ้ยเขามี เอ เค มังกรด้วยพี่ซื้อแดง เทเกินเทเกินเล่นด้วยได้ไหมเฮ้ย แนวเดียวกันป่ะ มามามา ผมเอาหัวเราะไหมผมเอาหัวเราะ เฮ้ย พี่เขาเยสเยสเยสมีสกาด้วย ผมมี เอ็ม พี ไปไง นี่เขามีท่าท่ารีเจนด้วยตัวมือตัวมือตัวมือ ตัวมือตัวมือให้พี่เขาก่อน เฮ้ยกระซวกหน้าผมกระซวกหน้าผม เท่จังครับ เท่จังครับบอกพี่เขาไปผมมีหมัดคอบบ้าด้วยผมไม่ได้เอาหมัดมาดิธรรมดา เฮ้ยสาว เจอสาว แน่ เออแฟนแฟนกันเปล่าพี่ข้างหลังนี่เขาให้หัวใจผมด้วยเป็นไงล่ะ บอกแล้ว มีใจ ให้ ผมไหม มีใจให้ผมไหม <laughs> อ๋อแฟนเขาเหรอเฮ้ยเขาไล่ผมละเขาไล่ผมละ ไม่เป็นไรคนนี้ต่อ ขวัญใจเมียชาวบ้าน อายุเท่าไหร่ เฮ้ยเขากำลังจีบกันอยู่ เอาอ๋อเขาให้ผมเขาให้หัวใจผม เหลืองปะเนี่ย เหลืองปะเนี่ย <laughs> รักนะ สายเหลือง ผมเจอสายเหลืองเฉย เฮ้ยพี่คนนี้เขามีสองคน ผู้หญิงข้างล่างก็มี ตบมือก่อน นี่เดี๋ยวให้หัวใจพี่ผู้ชายบ้าง นี่ เย็ดเย็ดเย็ดโชว์โชว์ความรวย เด็กเหรอ ผมโชว์บ้างผมโชว์บ้างเป็นไง เดี๋ยวไม่ได้โชว์ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยให้หัวใจพี่เขาก่อน มุดเลยละกัน <laughs> เฮ้ยเขาจีบกันอยู่เขาจีบกันอยู่ เฮ้ยเขาต่อยผม เย็ดเย็ดเย็ด ตบมือตบมือ เฮ้ย ว้าวนายแกน เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือ เปล่า มีปัญญาขึ้นเปล่าเฮ้ย รวยแต่เด็กก็ไม่เอาเฮ้ยพี่ผู้หญิงเขาบอก หัวเราะหัวเราะ ผมเท่ไหม จอกเฮ้ย เฮ้ยลืมลืมลืมถ่ายแรงเลย ตบมือตบมือแค่ธงฟรี เออ ตบมือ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 ท่าฟรีไงท่าฟรี นี่เฮ้ยข้างหลังมาจากไหนเนี่ยคนนี้ นี่นี่ แขนให้เขาแบกกระเป๋า เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า ผมเอาท่าปาดคอมาอยู่ เป็นไงเป็นไง ทีแล้วผมเอามาจะได้ใช้ ขึ้นได้ เฮ้ยหนึ่งหนึ่งไหม ไม่ดีกว่านี่นี่ปักให้หน่อยโอเคเดี๋ยวปักให้พี่คนนี้ หนีความผิดก่อน ปาดคอปาดคอ นี่ ปักปักใส่บนหัว ปักใส่ เขายืนนิ่งอยู่เขา นี่ปัก ปักใส่บนหัว ไว้ไว้ไว้ ธงสี่เก้าเก้า ยืมธงหน่อยเป็นไงสาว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 ถึงกลับมายืมธงผม อ่ะ นี่นี่แอ เสียงอะไรกัน ก็ให้ใจพี่เขากันสองคนนี้ ผมผมขอสองคนเลยละกันเฮ้ยเขาไปมุดละเขาไปมุดละนี่เขาให้ผมด้วยคนนี้คนนี้บ้าง นี่เสียงธงอ๋อเสียงเสียงอะไรกันพี่เขาพี่เขาบอกเสียงธง นี่ให้ใจกัน แน่ เป็นไง ด่าผมแล้วยังแอบไปเซลฟี่กับกับธงเฉย <laughs> ดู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 ไอ้จีบสาวเฉยเลย เกินไปหรือเปล่ามีอะไรจะถามว่าไงครับไปแล้วนะบอกเขากันไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยวไปห้องต่อไปดีกว่า สิบเอ็ดคนได้อยู่ เฮ้ยบูย่าสองคนเลย เดี๋ยวเราลองให้ลองให้หัวใจพี่คนนี้ก่อน เอ๊ะ ผมเอาตบมือมาไหมเนี่ยเดี๋ยวนี่ไงตบมือ นี่บูย่าโหบูย่าบูย่าทั้งสามคนเลยอ่ะ คนเนี้ยให้หัวใจบ้างดิ แน่ คนนี้คนนี้คนนี้ สักทองสักทอง นี่ย่อให้อยู่แต่พี่พี่เสื้อสปอนเซอร์แม่นี้ผมเลย แต่คนนี้เขาหัวเราะให้ผม ตบมือตบมือให้เขากัน แน่ <laughs> หัวเราะอีกละ ตบมือตบมือตบมือ ตบมือให้พี่คนนี้ว่ะ เอ้าไปนู่นละ หนีเฉย หนีผมเฉย เสื้อดำข้างหลังก็เยอะ หัวเราะอีกละหัวเราะอีกละดูดูพี่คนนี้เขาเดี๋ยวหัวเราะหัวเราะบ้าง เฮ้ย ไก่น้อย โห ผมแค่เดินมาหัวเราะพี่เขาก็บอกไก่ยังไงหรอ ครับ ไก่ยังไงเหรอครับ อย่างนี้ไงคะ แบบไหนอะ อ๋อตีที่ผมเฉยเลยเฮ้ยผมเป็นไก่ตอนนี้เนี่ย ผมแค่สายฟรีเอง นะ ผมแค่สายฟรีเองนะพี่เขาบอกผมเป็นไก่เฉยแล้วผมเป็นไก่เหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่
หรอ ใช่ ตบมือตบมือให้เขาเลย ผู้หญิงอะไรวะเนี่ย ปากโคตรดี หัวเราะ หัวเราะ เดี๋ยวก็หัวเราะไม่ออก นี่เป็นไง ตบมือ ตบมือ นี่ สกาไปหนึ่งที โคตรเท่ เท่เกิน เอ็ม พี เอ็ม พี ทรงแอบแม่เติม เฮ้ย แล้วพี่ทรงอะไรหรอ ฮ่าฮ่าหัวเราะ หัวเราะบ้าง หัวเราะบ้าง ชอบหัวเราะให้ผม
อยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่าอะฮิอะฮิ
ไปแล้ว เฮ้ยวิ่งหนีเฉย ขอตั้งหน่อย มาเอาที่ห้องผมไหม <laughs> เอาหนีผมหมดเลยคราวนี้ จบแล้ว <laughs> เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่า สาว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 ๆหนีหมดได้ไงเนี่ย ห้องผมมีแมวนะ ดูไหม หัวเราะ ดูไหม พี่คนนี้ปัดที่แมวน่ากลัว นี่ให้ใจพี่ก็ no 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 ข้างหลัง หัวเราะ หัวเราะอันนี้บอกรักพี่เขาแล้วขามุยกัน ขามุยไปห้องต่อไป <laughs> เจอผู้หญิง เจอผู้หญิงปากก็แซบ เดี๋ยวไปห้องต่อไปกันเลยครับ โห สายเติมทั้งนั้นเลย ว้าว ห้องนี้ นี่พี่เขาเอาท่านี้มาได้ ผมมีแต่ท่านี้อะ เอ็ม พี รอเท่รอเท่ไปวันๆไงสกาสกาสกา นี่ เอ็ม พี เอ็ม พี เฮ้ย พี่เขาเดินมาหาผม ยังไงกัน อ๋อ เดินมาให้หัวใจ เดินมาให้หัวใจ เท่ไหม เท่ไหม เอ้า ไปนู่นละ แพ้ผู้หญิงต่อแน่เลย <laughs> นั่นไง ว่าละ สเต็ปผมนี่ว่า นี่มัน ราชาล่อสาว นี่มันสเต็ปราชาล่อสาว เฮ้ย พิมพ์ไม่ได้ พิมพ์แล้วมันเป็นคำหยาบเลย เซนเซอร์เลยเมื่อกี้ ไม่เป็นไร คนนี้บ้าง คนนี้บ้าง ไม่เป็นไร ผมขอละกัน ผมขอละกันคนนี้ <laughs> ปิ่น เฮ้ยเขาพวงกระบองใส่ผมเฉยเลย นี่หลอกจับนมปะเนี่ย หลอกจับนมไหมเนี่ยถ้าหลอกจับนม หลอกจับ นมผม หลอกจากจับนมผมอ๋อพี่เขาถอยหลังเฉยเลย ไม่เป็นไร ในเมื่อทุกคนมาพร้อมแล้วจะรออะไร นี่ เท่เกินเสียงอะไรกัน <laughs> นี่นี่มีคน มีคนวิ่งมาหานี่ไงสับทองผู้หญิง ตึง แน่นอนเกินเกินเกินยังยังยังถ่ายแรงก่อนถ่ายแรงก่อน เชด <laughs> เกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราผมออกมาจากตรงนี้ก่อนเลท่อ ผมนี่ เอฟ ซี พี่เลย เดี๋ยวให้ใจพี่คนนี้ก่อน เขาต่อยอะไรเนี่ย อีกรอบอ๋อเขาให้ผมฟังอีกรอบเหรอ โอเค ห้องนี้ก็คนเยอะผมก็เลยปักเลย โดนทิ้ง อย่างเท่ธงเขาเราเท่ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปห้องต่อไปละ ไปห้องต่อไปดีกว่า สาวเยอะไหมสิบสองคนได้อยู่นะ ได้อยู่นะสิบสองคน ทำไปเล่นไป ผมยังไม่ได้ให้ให้หัวใจพี่ผู้หญิงคนนี้เขาเดินหนีก่อนเลย น่าจะงงไอ้นี่เป็นใคร ให้พี่คนนี้บ้าง เดี๋ยวเราจะใช้ step ราชาล่อสาว step เดิมนี่พี่เขาให้หัวใจคืนด้วย นี่ดิ กำทองวิ่งไปนู่นละ คนนี้บ้าง เอ้า นิ่งเฉย เรื่องเขา อ๋อ ย่อให้แล้วก็เดินเข้ามาตกใจนึกว่าจะแบบโดนด่าอีกไหนพี่คนนี้บ้างแฟนกันปะเนี่ย ไปยิงกันเพื่อนๆ นี่เป็นไงทักทายแบบสายเติมเฮ้ยบูย่าบูย่าทักทายแบบสายเติมนี่หว่าเอาหายเลยคนนั้น ไม่เป็นไรพี่คนนี้เสร็จผมทั้งนั้น ตบมือก่อนเท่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 เฮ้ยวิดพื้นได้ เท่เกิน คนนี้ต่อคนนี้ต่อ <laughs> มุดกันละ โอเคผมมุดบ้างเห็นเขามุดกันไง เดี๋ยวถามพี่เขากันผมเท่ไหม ยังไม่ได้กดท่านะแบบถามพี่เขาไปเลยมีแต่ผู้หญิงไง ผมเท่ไหม พี่คนนี้บ้างล่ะเท่ไหม เงียบกิ๊บ <laughs> มีอะไรโชว์ล่ะ เฮ้ย ปักธง แล้วพี่เสื้อเหลืองเขารู้ได้ไง มี แต่ ถ้า ตบมือ มีแต่ท่าตบมือเข้ามาด้วยกันเปล่าเห็นเขามุด หากันเลย ใช่เหรอใช่ครับ ปักธงอะไรเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทัน แล้วก็ มี มีท่านี้ด้วย แน่ แน่เฉย แล้วก็ถ้า เห็นอยู่ปักธง เฮ้ยพี่เขาปัดฝุ่นเนี่ยแล้ว ก็ท่านี้ คนนี้เหรอ ใช่ เอ้าไม่ได้มาด้วยกันเหรอเห็นถามกัน ให้ทั้งสองเลยละกัน ไม่เป็นไรรักทุกคนเท่จัง รัก ทุกคนครับ รักทุกคนครับ เฮ้ยพี่เขาบอกว่าอะไรเมื่อกี้ไม่ทัน เดี๋ยวให้ให้พี่คนนี้ หม้อจังเฮ้ย หน้าผมมันเป็นหม้อแล้วเหรอ ไม่หม้อ ครับ รัก เดียว แต่มันมีสี่ห้องหัวใจไงแฟนหนูค่ะ สี่ห้องหัวใจนี่ให้ให้สสองคนนี้คนละห้องเลย <laughs> เยสเยสเยสเท่เกินเฮ้ยดูเขาทำอะไรกันอ่ะ อ๋อถ้าเป็นพื้นมีดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรละเดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้ารักทุกคนจุ๊บจุ๊บเพื่อเธอ อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ
ความรักอาจต้องอาวรณ์ แต่ไอเทมถาวรอยู่กับเราตลอดไป <laughs>